หนุ่มๆฟังทางนี้ กิมกลอย ไทดอลมิวสิค หรือพิชชากร เจริญวงศ์ลูกทุ่งรุ่นใหม่มากความสามารถ เจ้าของซิงเกิลล่าสุด ทรงคือสิแม่นเป็นเสาหลักให้ครอบครัว เธอทำงานทั้งร้องเพลง ขายของออนไลน์เก็บเงินสร้างบ้านในฝันหลังแรกในชีวิตได้จบ กิมกลอยเก่งแบบนี้ ลองมาล้วงลึกถึง 5 สเปคหนุ่มของเธอว่า ต้องมีคุณสมบัติโดนใจอะไรบ้าง ถ้าจะให้ลิสต์สเปคหนุ่มที่จะเข้ามาจีบ หรือเป็นแฟนกับหนูคิดนานอยู่ค่ะ แต่ก็พอลิสต์มาได้ออต้องเป็นคนจริงใจ ดูแลตัวเองดีมีเสน่ห์ เทคแคร์ ดูแลเก่ง ลุยไปด้วยกันได้ในทุกสถานการณ์ คิดบวก มีความเป็นผู้นำ และอย่างสุดท้าย รักหนู รักครอบครัวหนูด้วย แต่จริงๆ แล้วใครที่จะเป็นแฟนกับหนู หรือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ก็ไม่สามารถดูที่ภายนอกได้อย่างเดียว ขอดูที่จิตใจด้วยดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่า กิมกลอย มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่อีกคนเลยก็ว่าได้ข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่ง ข่าวลูกทุ่งเพจข่าวบันเทิง ลูกทุ่งยอดนิยมอันดับ1กิมกลอย